สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ กิจวัตรประจำวัน ของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ กิจวัตรประจำวันตื่นนอนมาเราก็หุงข้าว หุงข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปร้านค้านะคะ เพื่อนๆไปซื้อของที่ร้านยายมักนะ เสร็จแล้วก็พระจะเดินบิณฑบาตเนาะเราก็จะใส่บาตรเราจะทำแบบนี้ทุกวันนะคะ
สาธุ
วันนี้ ทำกับข้าวให้คุณลูกกินนะคะ ซื้อไส้กรอกมาทอดให้ลูกค่ะ อันนี้ก็ตำน้ำพริกให้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อตำน้ำพริกให้คุณพ่อค่ะ ใส่ ใบมะขามอ่อนค่ะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ปลุกจันเจ้านะคะ ได้เวลาปลุกจันเจ้าค่ะ
อ่ะหนูเป็นคนระบายเองปะ
พาจันเจ้ากินข้าว อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน
เก่ง นี่ของหนูเนาะ
พอไปส่งลูกเสร็จแล้ว เราก็กลับมาซักผ้านะคะ เพื่อนๆ ระหว่างเครื่องซักผ้าทำงานเราก็ไปทำแปลงผักนะคะ ไปทำแปลงผักเอาไว้สำหรับปลูกผัก ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เพื่อนๆจะทำแค่ ปลูกไว้สำหรับในบ้านตัวเองนะคะ ปลูกไว้กินนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณสุดารัตน์
เสร็จแล้วก็อาบน้ำกินข้าวนะคะอันนี้ก็ประมาณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากนะคะขอบ
เกือบบ่ายแล้วนะคะอาบน้ำกินข้าวนะกิจวัตรประจำวันของเรา
ค่ะ พามาดูดอกกุหลาบหน้าบ้านเราเองนะวันนี้ว่าเราว่าจะพาไปเที่ยวที่สวน
กินข้าวเกือบบ่ายนะคะ ไลฟ์ TikTok ก็ประมาณ
พอดี
บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน่ารัก
2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงนะคะจะไลฟ์ TikTok นะคะเพื่อนๆ
พอดีว่าจะไปสวนผิดคิวนิดนึงค่ะ ลืมขออนุญาตเจ้าของเขา
พอดีเราเพิ่งหัดไลฟ์นะเพิ่งหัดเป็นนายหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า
สวัสดีค่ะคุณไพรวันพิพิธสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
พอไลฟ์ TikTok เสร็จแล้วก็ อาจ ครบเวลาพอดีค่ะได้เวลาไปรับ
สวัสดีค่ะคุณล้อเล่นขอบคุณนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ
ได้เวลาไปรับลูกๆแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเลิกประมาณเวลาบ่าย3 โมงนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณใจส้มนะคะน่ารักมากค่ะ
จะเป็นกิจวัตรแบบนี้ทุกวันบางวันก็จะไปซื้อของ มาขายด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า
โอ้ ยขอบคุณมากมากค่ะ
บางวันก็จะมีปลีกเวลาไปซื้อของนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ
พอไลฟ์ TikTok
อันนี้เรา
จบแล้วเราก็จะไปรับลูกแล้วนะคะได้เวลาไปรับ
มือใหม่หัดไลฟ์นะ มือใหม่หัดไลฟ์แล้วก็เพิ่งหัดขายของนะเพื่อนๆเพิ่งลง
ลูกนะคะ มีน้องจันเจ้ากับ
คลิปได้ประมาณ
น้องต้นกล้านะไปรับสองคนนี้นะคะ กิจวัตรของเราค่ะ เพราะว่าย่าเขา ทำหน้าที่หลายอย่างค่ะ เป็นอสมแล้วก็เป็นประธานแล้วก็เป็นผู้ช่วยค่ะ อันนี้เราก็ทำหน้าที่ดูแล เรื่องงานให้ พี่เราด้วย
เจ้าหันหน้ามาเจ้า
แล้วพาเด็กๆกลับมาบ้านนะคะค่ะ กลับมาก็
อ้ว
สอนเด็กๆทำการบ้านค่ะ
อ้วอร่อยอร่อย
สอนเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว หิวก็พา เด็กๆกิน หาของให้เด็กๆกินนะคะ เพราะว่าเวลาเลิกเรียนเขาจะหิวกันมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ยังไม่หมด1วันนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีขอบคุณนะคะ